เพื่อนก่อนอื่นก็สวัสดี เพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะฮะวันนี้มาเกี่ยวข้าวพี่แป๊ะด้วยครับผมคนฉีดยาข้าวผมกข77เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเพื่อนๆดูดิ ผมมาที่หลัง มัวไปเกี่ยวเจ้าอื่นมาแล้วก็มาช่วย ตะหลงย้ายพี่พรกับโอ เข้าบ้านนะครับ ช่วงนี้โรงเรียนปิดเนาะ เจอแก๊งตีหนู เพียบเลย ไอ้ตัวน้อยเอาแล้วเอา ตะเวนหากันเลยนะว่ารถเกี่ยวข้าวแถวไหนอะแน่นอนเนี่ย พอโผล่แล้ว ได้ป่ะได้มั้งป่ะ ได้กี่ตัว เอ้ยจัดไป เดินตามทุกรอยเลยเป็นไง ข้าวล้มอย่างเงี้ยยังไม่เจ็บนะฮะมันยังพอยงหยงมั่ง ปานกลางปานกลาง โอ้เป็นข้าวที่สูงนะเนี่ยเพื่อนๆดิ ดูดิ ระดับหน้าอกเลยอะ ข้าวสูงกว่าหนูอีกอะ ท่วมหัวเลย โอ้ตัวเล็กมันเร็วอ่ะเพื่อนๆ ไม่มี เต็มแล้วมั้ง ได้กี่ตัวแล้วนะ ได้กี่ตัวแล้ว สอง เอาหนูได้กี่ตัวแล้ว เอายังไม่ได้เลยโอ้โหตายห่าแล้วโน่นไปกินไก่ที่ซื้อไก่มานะ ไก่ทอดอะเนี่ยที่คนนู้นน่ะเสื้อชมพูน่ะ เดี๋ยวดูพี่โอ เอาก็จะเสร็จแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆดีเนี่ยยังมาทัน ได้ถ่ายนิดหน่อย <laughs> แต่ก็ต้องจอดรอหกล้อละข้าวอีก เมื่อกี้ที่บอกไอ้ไก่ตรงนู้นน่ะ ไอ้คนเสื้อชมพูมันกินข้าวอยู่ แล้วมันขยักไว้ แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะ ชอบเด็กแบบเนี้ย มันไม่กินคนเดียวไง บอกเดี๋ยวขยักไว้ให้เพื่อนหนูกินด้วยนั่นโห ดีแสดงว่าครอบครัวเขาสอนมาดี ไม่เห็นแก่ตัวไงเป็นบางคนเด็กบางคนมันล่อหมดไปแล้วใช่ไหมล่ะไม่นึกถึงเพื่อนมันหรอก ชอบเด็กแบบนี้ เนี่ยมาด้วยกัน3 คนไง แต่ว่าเรารู้จักหากินนะสนุกด้วยได้ดูเกี่ยวข้าวไปด้วยตีหนูขายไปด้วยได้ตังค์อีก ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ไป โหเพื่อนดูข้าวนี่ อันนี้ทับชั้นแสดงว่าล้มตั้งแต่ ออกแน่นอนเลยเนี่ยตากเกสรแล้วล้มเนี่ย มุดไปมุดมา ได้กี่ตัวละ
ตัวบนรถ
3 ตัวทั้งบนรถด้วยโหนี่ตัวเบลเลอร์เลยว่ะ
นี่สี่ตัว
ข้าวนี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เกี่ยวล้อหนวดมันสางยกขึ้นไป ข้าวล้มก็ถ้ารอบหนวดไว หน่อยก็จะดีมันจะสางได้ทันนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ตรงไวจนเกินไป เนี่ยไปตามรอบจะพอดีของเขานะฮะ มันล้มสเปะสปะเนาะโอนะ เหมือนล้มตั้งแต่แบบ ไอ้กำลัง ตัดให้สอนนะ เนี่ย โดยอีซีกนี้ย้อนอีซีกนี้ตามลวงไอ้ที่ขวางก็มีโอ้เอา มา
อ๋อหนวดสางอย่างเดียวเลย ถ้าหนวดช้านี่จบเลย
โอ้โหหนวดช้า
งากเลย
ก็รออยู่นั่นเอง ข้าวไหลเพื่อน ปากเราคอยเลี้ยงนะฮะนี่ยกขึ้นยกลงเลี้ยงสางระดับข้าวเพราะระดับมันไม่เหมือนกันมันมีทั้งล่างด้วยข้างบนด้วยแล้วก็ไม่ลุกเต็มไปหมด เดินทุกรอยเลยไงโอ้
ฮะ
เดินทุกรอยเลยสุด เดี๋ยวเราก็จะไปถามว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ก็อยู่ที่ 7,000 กว่าตอนนี้ เพื่อนร้อยสุดท้ายแล้วครับผม ข้าวก็ โผล่แล้วฮะ
ใครมา
พี่ยิ้ม ผมล่องูขาดครึ่งไปแล้ว <laughs> ขาดครึ่งเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวตอนแบบเข้าไปกวาดตะแกรงแล้วเข้าไปเจอมันอยู่ในนั้นแล้วโหร้องเซ็กเลยไม่ต้องครับ
มาทั้งหมดแล้ว
โอ้โหเรามือไปลูบไปแล้วครับดิ้นพลาดเลยแค่งูเนี่ยงูแล้วเพื่อนเห็นไหมนะ โอ้ขาว ข้าวล้มงูเยอะครับส่วนมากเป็นงูไอ้สอไอ้สาบ อ่ะพรมาแล้วพี่ยิ้มก็มาเที่ยวด้วยนั่งครับพี่พร สูงเลยเนี่ยเนาะโอข้าวเนาะ ข้าวโคตรยาวเลยอ่ะเพื่อน สำหรับข้าวกอขอนะ สูงกว่า57อ่ะเนาะ โอ้ยนี่ย้อน จัดไป แม่ตัวเล็กเอาการเอางานดีนะเพื่อนๆถึงยังตีไม่ได้แต่ก็ใจรัก ไม่ปาดออกไปเอา
ป้าดอกก็ต้องเก็บ1,000อยู่ดีอะ
ก็ต้องกลับมาไง
ไม่กลับไปหมดเลย
<laughs> สะดุ้งจะเดินชนหนวดซะแล้ว เอาละครับเสร็จแล้วเพื่อนๆ โอ้ย แดดแรงมากตอนช่วงนี้พิจิตรก็เริ่มหนาวแล้วนะฮะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับผม6 โมงนี่เริ่มมืดแล้วอ่ะ ไปเดี๋ยวไปเทข้าวนะครับ เทข้าวไก่กันนะครับแหมเอากระมังมาใส่ <laughs> โอ้โหกระมังอย่างใหญ่เลยโอ้30แล้วมั้งน่ะกระมังนั้นน่ะ30 ถังแล้วมั้งอ่ะโอ้ เยอะนะน่ะ20-30แน่ดูทรงแล้วน่ะ โอ้โหเอาอะไรแค่นั้นเนี่ย แม่ เจ้าของนานะ <laughs> ไปเทใส่นี่เลยครับ อ๋อเสร็จแล้วไปพอเสร็จมาแล้วนะฮะเก็บฟาง กินฟางล้างสีหน่อย พี่ยิ้มเนี่ยเขามีความหลังอยู่กับพี่พรแล้วเมื่อก่อนจะไม่รู้จักกันละ ไปเจอกันก็ไม่รู้จักผมหรอกไปตกปลา พี่พรตีอยู่ตั้งนานเลยมันนูนไปดูมาจะกินไม่กินจะกินไม่กิน พี่ยิ้มบอกขอลองกบยางทีดิว่ากันละ วับเขาให้ เรียบร้อยเสร็จพี่ยิ้มไป <laughs> แล้วก็จนมาทำช่องแล้วก็มาเจอกันอีกที ก็ ราคาอยู่ที่ 6,800 นะครับ ถามพี่แป๊ะมาเมื่อกี้นี้ ก็โอเคเรียบร้อย ก็ยังไงเราจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยว กลับอู่กันละ ไม่มีอะไรละ <laughs> ตีไส้แตกเลยหรือยังไงเนี่ย เข้าในตู้เนี่ยนะดูแล้วอ่ะ <laughs> แจ๋วแจ๋ว ดูนี่นะ แต่กี่ตัวเนี่ย โว้ แจ๋วเลยวะ เป็นโลเลยมั้งน่ะเนาะ รวยเลยเว้ย สบายใจเอาแล้วไอ้นุ่นวิ่งไปแล้ว